สวัสดีฉันอิซาเบลจากฟิลาเดลเฟีย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ แม่ฉันประสบอุบัติเหตุตอนที่ฉันอายุแค่3 ขวบ และพ่อก็เปลี่ยนบริษัทมูลค่าหลายล้านดอลลาร์ของเขามาเป็นคฤหาสน์ของพวกเรา เพื่อจะได้มีเวลาดูแลฉันมากขึ้น แต่ไม่นานฉันก็รู้สึกว่านั่นมากไปแล้ว พ่อไล่พี่เลี้ยงคนโปรดของฉันออกเพียงเพราะว่าฉันนอนตกเตียง พ่อไม่ให้ฉันไปเล่นถ้าไม่ได้ใส่หมวกเหล็กและอุปกรณ์ป้องกันไว้ ฉันเลยเหมือนนักบินอวกาศบ้าๆบอๆมาก คืนหนึ่งตอนฉัน5 ขวบ ฉันทิ้งโน้ตไว้ให้พ่อและหนีออกจากบ้าน ฉันรู้เลยว่าฉันอยากไปไหนก่อน สนามเด็กเล่นไง ในที่สุดก็สงบสักที แต่ไม่นานฉันก็ได้ยินเสียงรถตำรวจดังอยู่ข้างนอก และพ่อก็วิ่งมาหาฉัน
โถยายหนูพ่อจะไม่ปล่อยให้ลูกคลาดสายตาอีกแล้ว
ฉันมองไปที่ตำรวจและเริ่มเตะถีบและกรีดร้องออกมา
ได้โปรดช่วยหนูด้วย หนูไม่เคยเห็นผู้ชายน่ากลัวคนนี้มาก่อนช่วยด้วย
ก็นะพ่อต้องเอาเอกสารหลายอย่างมาแสดงกว่าจะพาฉันกลับบ้านได้
ขอบคุณมากครับคุณตำรวจ
พอโตขึ้นพ่อกับฉันก็ขัดกันตลอด แต่ฉันก็มักจะมีหนทางที่จะทำในสิ่งที่อยากทำเสมอ และตอนเรียนม.ปลายฉันเข้าไปเป็นเชียร์ลีดเดอร์โดยที่ไม่ได้บอกพ่ออีกด้วย ตอนฉันอยู่ม.4 กัปตันทีมฟุตบอลที่ชื่อเจคมาชวนฉันไปงานปาร์ตี้ของเขา และฉันก็รู้ดีว่าพ่อจะต้องไม่อนุญาตแน่ๆดังนั้นเมื่อเห็นพ่อหลับแล้วฉันก็เลยแอบเนียวจากหน้าต่างของฉัน ตอนฉันกลับมานั้นมันเกือบจะตี 3แล้ว ฉันกำลังเดินผ่านสวนหลังบ้านแล้วก็สะดุดใส่บางอย่าง มันเหมือนจะเป็นร่างคน ฉันเกือบจะกรี๊ดออกมาแล้ว แต่ก็เห็นก่อนว่าเป็นใคร นี่เป็นเพื่อนบ้านประหลาดของฉันเอง พระเจ้านายไปทำอะไรเนี่ย
ฉันก็แค่กำลังนอนดูดาวอยู่เพลินๆ จนกระทั่งเธอเข้ามาป่วนฉันเนี่ย
แล้วทำไมหนุ่มอย่างนายไม่ไปนอนดูดาวที่สวนบ้านนายล่ะฮะ
ก็ฉันชอบหญ้าแถวนี้มากกว่า มันดีกว่า นุ่มกว่า และคุณภาพมันก็
ให้ตายเถอะหุบปากแล้วก็ไปซะ พอฉันเดินมาเขาก็เดินตาม
เธอรู้ใช่ไหมว่าเราเรียนที่เดียวกัน เธอต้องรู้จักชื่อฉันด้วยสิใช่ไหม
แง่สิ ฉันรู้ มันขึ้นต้นด้วยรอเรือหรือพอพาน เดี๋ยวนะ นายชื่อเดวิด โอเค ก็ได้ ฉันไม่รู้ชื่อนาย
ฉันสกอต ตอนนี้เธอจำได้แล้วนะ เพราะว่าฉันคือแฟนคนใหม่ของเธอ
นี่ฉันเผลอไปเตะใส่หัวนายหรือเปล่าตอนที่สะดุดอะ
ไม่หรอกเธอทำให้ฉันคิดอะไรออกแล้ว เธอเป็นคนดัง แต่ฉันเป็นแค่เนิร์ด การเดทกับเชียร์ลีดเดอร์จะทำให้ภาพลักษณ์ฉันดีสุดๆ และถ้าเธอปฏิเสธฉัน ฉันก็จะไปบอกพ่อเธอว่าเธอแอบหนีเที่ยวด้วยละเอ้า
อะไรนี่นายจะแบล็กเมย์ฉันจริงๆนะเหรอ
ใช่ แน่นอน แต่ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ไม่ใช่ตลอดไป เราแค่จะเดทกันแค่เดือนเดียว แล้วก็เลิกกันอย่างเปิดเผย ว่าไง ตกลงไหม
การเดทกับคนประหลาดแบบนี้เหมือนเป็นการฆ่าตัวตายทางสังคมสำหรับฉันเลยนะ แต่ถ้าพ่อรู้ฉันจะถูกผูกมัดชั่วนิรันดร์ ดังนั้นฉันก็เลยตอบตกลงตามนั้น ฉันไม่อยากไปโรงเรียนในวันจันทร์นะซะเลย ฉันเดินลงไปที่โถงพร้อมกับเอาหนังสือปิดหน้าหวังว่าจะหลบสกอตได้ฉันไม่เจอเขาเลยสักที่ฉันรู้สึกโล่งใจมากบางทีที่พูดมาทั้งหมดนั่นอาจจะเป็นการล้อเล่นพอถึงพักเที่ยงเจคก็มาขอนั่งด้วยและฉันกำลังมีความสุขจู่ๆสกอตก็เดินเข้ามานั่งข้างฉันซึ่งงั้น
ฉันมาแล้วจ้ายาหยีของฉันนี่เธอทั้งสองคนกำลังทำอะไรกันน่ะ
โถให้ตายเถอะ
ไอ้หน้าละอ่อนกำลังคุยถูกคอกันอยู่ดีๆนายช่วยลุกออกไปทำตัวประหลาดๆที่อื่นได้ไหม
ฉันก็แค่อยากรู้ว่านายกำลังคุยถูกคออะไรกับแฟนของฉัน
แฟนเหรอนี่แฟนนายเหรอ
อิซาเบลฉันว่าเพื่อนเธอดูโง่ๆนะช่วยบอกเข้าไปชัดๆเลยได้ไหม
ฉันแอบเตะขาเขาแรงๆใต้โต๊ะแล้วพูดไปเป็นเรื่องจริงสกอตเป็นแฟนฉันน่ะ
ไม่มีทางนี่คงไม่ใช่มุกตลกโง่ๆ5 บาท10 บาทใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่นะฉันรักอิซาเบลและเธอก็รักฉันรักมากด้วยเดี๋ยวเราจะพิสูจน์ให้ดู
งานเข้าฉันละสิสกอตโดดขึ้นไปบนโต๊ะและยื่นมือให้
ฮัช ขอมือหน่อยจ้า
ฉันปีนขึ้นไปอย่างไม่เต็มใจนักและเขาก็กระซิบกับฉันว่า
เธอควรทำให้ทุกคนเชื่อนะ
ฉันจะฆ่าเขาแน่นอน ฉันจูบเขาขณะที่ทุกคนดูอยู่และอ้าปากค้าง
โอ้คุณพระคุณเจ้า
เจคบุกออกไปอย่างดุเดือดแล้วฉันก็ลากคอสกอตออกมานี่มันอะไรกันอ่ะนี่มันไม่ใช่ที่เราตกลงกันไว้นี่
ลงมาจากเสียงเลยนะเนี่ย
ก็เราต้องทำให้คนอื่นเชื่อก่อนไงแล้วเธอจะมีปัญหาอะไรเหมือนว่าเธอจะชอบจูบนั้นด้วยซ้ำนะ
ไม่ใช่ซะหน่อยอย่างกับจูบตุดลิงเลยอ่ะแล้วตอนนี้นายก็ฟังฉันนะทันใดนั้นสาวโกธิกร่างผอมที่ชื่อไอรินก็เดินมาหาเรา
สกอตนี่นายกำลังคบกับผู้หญิงคนนี้จริงๆเหรอ
ใช่เอาละทักทายพี่สะใภ้ในอนาคตเธอหน่อยสิ
เดี๋ยวนะนี่เธอสองคนเป็นพี่น้องกันเหรอทำไมหล่อนไม่ติดสำเนียงอังกฤษล่ะ
ก็เพราะเราทั้งคู่เป็นอเมริกันไงและพี่ของฉันก็เป็นไอ้ขี้แพ้
ทำไมเธอพูดอย่างนั้นล่ะ
ก็จะได้ดูซับซ้อนไงไม่ใช่ว่าพวกเราทุกคนจะมีหน้าตาที่สะสวยได้ตลอดชีวิตหรอกนะ
นายก็เลยพูดด้วยน้ำเสียงโง่ๆงั้นเหรอดีตายแล้วแล้วฉันจะไม่เดทกับเชียร์ลีดเดอร์นะถ้าฉันเป็นนายอะสกอต หล่อนเป็นพวกเดียวกับพวกนั้นและพวกเขางี่เง่ากันหมด
ก่อนที่ฉันจะได้ปกป้องตัวเองเธอก็เดินออกไปแล้ว
น่าอย่าไปสนใจเธอเลยนะเธอก็ประหลาดเงี้ยแหละเพื่อนๆฉันจะมาแข่งหมากรุกกันคืนนี้และฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะให้พวกเขาได้พบกับแฟนสาวของฉัน
ฉันไปไม่ได้มั้งฉันมีธุระน่ะ
เช่นใช้ชีวิตม.ปลายของเธออุดอู้อยู่ในห้องสินะเพราะมันจะเป็นแบบนั้นแน่นอนถ้าฉันฟ้องพ่อของเธอถ้างั้นไว้เจอกันนะครับคุณแฟน
พูดเสร็จเขาก็ไปโอ๊ยอยากได้แฟนนักใช่ไหม ได้นายได้ตามคำขอแน่แฟนจากขุมนรกน่ะ พอไปถึงบ้านเขาเหมือนเดินเข้าไปในดาวแบบที่เกินคำบรรยายอ่ะ แล้วพวกเขาทุกคนก็จ้องมาที่ฉันเหมือนเห็นเอเลี่ยนอย่างนั้นแหละ
ว้าวเรานึกว่าสกอตโกหกซะอีกนะเนี่ย
ที่บอกว่าเราคบกันน่ะเหรอไม่เลยการได้เจอพ่อยอดยาหยีคนนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นกับฉันเลยล่ะและตอนที่พวกเขากำลังจะเริ่มเกมฉันก็โดดขึ้นไปนั่งตักสกอตแล้วหยิบหมากขึ้นมาตัวหนึ่งที่รักตัวม้านี่คืออะไรเหรอแล้วตัวนี้ใช่ยังไงอ่ะเขาไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้เท่าไหร่เลยอ่ะดูไม่เข้าใจเลยค่ะ
ใกล้เกินไปหรือเปล่า เธอช่วยวางมันกลับลงที่เดิมก่อนได้ไหมเดี๋ยวฉันจะอธิบายให้เธอฟังอีกทีนะ
ทำไมพูดแบบนี้กับเขาล่ะตัวเองนี่ตัวเองหาว่าเขาโง่อยู่ใช่ไหมคะ
เขาไม่เคยพูดแบบนั้นสักหน่อยแค่นั่งดูอยู่เฉยๆต่อไปเดี๋ยวเธอก็จะเข้าใจเองนั่นแหละโอเค
ฉันยิ้มหวานตอบเข้าไปแต่ยังไม่หยุดแผนการร้ายฉันยังคงกวนสกอตด้วยการยีผมเขาเล่นป้อนขนมให้เขาและแกล้งทำเครื่องดื่มหกใส่ตักเขาบ้าง และตอนนั้นเองที่พวกเขากำลังแข่งขันกันอย่างดุเดือดในแมตช์สำคัญฉันก็เริ่มเต้นเชียร์เขา สู้สู้ซ่าซ่าปะทังก้าปะทังกี้สกอตสู้สู้ฉันทำท่ากระโดดตีลังกาและชนโครมเข้ากับโต๊ะอย่างจังทำเอาหมากรุกต่างๆตกพื้นหมดพวกเขาดูโกรธฉันมากแล้วสกอตก็พาฉันออกมาจากห้องนั้น
นี่เธอทำอะไรเนี่ยฉันรู้นะว่าเธอคิดว่าพวกเราเป็นพวกเนิร์ดแต่เกมนี้มันสำคัญกับพวกเรามากเลยนะ
ฉันแค่กำลังทำหน้าที่แฟนไง ถ้านายไม่ชอบงั้นก็เลิกกับฉันซะสิ
ไม่มีทางเธอต้องเป็นแฟนฉันให้ครบเดือนตามที่เราสัญญากัน
แน่นอนทุกคนต่างรู้หมดว่าสกอตกับฉันคบกันอยู่ แล้วเขาก็ตามฉันแจเลยทั้งในห้องสมุดตอนพักเที่ยงแล้วก็ตอนซ้อมเต้นเชียร์ด้วยแถมยังไปลงชื่อเข้าร่วมทริปเดินป่าที่ฉันจะไปด้วยอีก ตอนที่เรากำลังเดินไปด้วยกันเพื่อนหลีดของฉันก็ถามว่าเราคบกันได้ยังไง เรื่องมันค่อนข้างน่าเบื่อน่ะ
ไม่หรอกเธอแค่เขินน่ะที่จริงมันออกจะโรแมนติกด้วยซ้ำ
อะไรนะ
เธอลื่นล้มข้อเท้าพลิกน่ะตอนที่กำลังเดินมาบ้านฉัน ฉันก็เลยถอดเสื้อพันข้อเท้าให้กับเธอและฉันก็ได้อุ้มเธอไปส่งที่บ้านของเธอเธอก็เลยขอคบฉันเพราะทนเห็นกล้ามแน่นๆของฉันไม่ได้
อ้า วพ่อหนุ่มแซ่บ
<laughs> เธอพูดนะไม่ใช่ฉัน
โหฉันอยากจะเอาหินปากะโหลกตาบ้านี่ชะมัด แต่ฉันก็คิดอะไรออกฉันหยุดแล้วแกล้งผูกเชือกรองเท้าแล้วรีบหยิบหินใส่เป้จนเต็มแล้วกรีดร้องออกมา อ้า
อ๋อ
สกอตข้อเท้าฉันแพลงอีกแล้วอ่ะ ฉันว่าฉันเดินต่อไม่ไหวแล้ว
โอ้ไม่เป็นไรนะยาหยีขึ้นมาสิเดี๋ยวฉันแบกเธอเอง
พอฉันโดดขึ้นเท่านั้นแหละเขาก็ร้องโอดโอยใหญ่เลย สกอตจ๋ามีอะไรหรือเปล่า
เปล่าหรอกทุกอย่าง โอเค
ฉันกลั้นขำแทบตายแน่หนุ่มน้อยผู้น่าสงสารทั้งคำรามและเหงื่อท่วมตอนพาฉันลงเขามา สุดท้ายเขาก็ยอมแพ้นอนแผ่หลาไปบนพื้น
ให้ตายอิซาเบลเธอหนักอย่างกับลูกช้างเลยนะ
นี่นายกำลังจะพูดว่าฉันอ้วน ฉันเริ่มระเบิดน้ำตาออกมาขณะที่ทุกคนจ้องมาที่เขา
เปล่านะฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะที่รัก
อย่ามาแตะต้องตัวฉันตอนนั้นเองเจ๊เข้ามาผลักเขาออกไป
ได้ยินแล้วนะมาเธออิซาเบลให้ลูกผู้ชายตัวจริงได้ดูแลเธอเอง
อ๋อข้อเท้าฉันดีขึ้นแล้วล่ะฉันพอจะเดินได้แต่อยากให้ช่วยพยุงไปมากกว่านะฉันหันไปซบแขนเจคและเดินจากไปเพื่อแก้แค้นสกอตที่แต่งเรื่องบ้านั่นแต่หลังจากนั้นฉันก็ไม่รู้สึกผิดที่ทำกับเขาแบบนั้นฉันเลยชวนเขามาเที่ยวปาร์ตี้ของเพื่อนฉันและฉันก็กำลังสนุกกับการเต้นตรงนั้นแต่ว่าสกอตกำลังเดินเตร็ดเตร่ตรงมุมนึงและฉันก็เห็นว่าเขามองมาหลายครั้งมากเฮ้ยมาเต้นกับฉันหน่อยไหม
ไม่ดีกว่าฉันเต้นไม่ค่อยเก่งเลยแต่ว่าเธอเต้นสวยดีนะเมื่อกี้
แล้วทำไมฉันต้องหน้าแดงด้วยเนี่ยแต่ว่าฉันอยากเห็นนายเต้นบ้างนะ
ก็ได้แล้วอย่ามาหาว่าฉันไม่เตือนนะ
เขาเดินไปกลางฟลอร์แล้วเริ่มเต้นท่าไก่ย่างสุดแปลก ทุกคนเริ่มจ้องแล้วก็หัวเราะเยาะเขาแต่ว่าเขาดูไม่สนโลกเท่าไหร่
เฮ้ย เต้นอะไรของมัน โบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบกโบกโบกยกโบกโบกโบก
โอ้ฉันหลุดขำออกมาเขาดูบ้องแล้วก็สนุกมากฉันเลยเดินเข้าไปและเริ่มเลียนแบบท่าทางเขาและกว่าฉันจะรู้ตัวคนอื่นๆก็ทำแบบเรา
ไม่เต้นนานแล้ว มาเต้นด้วยกัน ขอเต้นด้วยได้ไหมครับ
และพวกเราทุกคนก็เต้นท่าไก่ย่างของสกอต
โอนี่จัง
สุดท้ายพวกเราก็ปรบมือให้เขาตอนที่เรากำลังเดินออกมาสกอตชนเข้ากับเจคและทำขนมหกเลอะใส่เขา
อุ๊ย
ทันใดนั้นเจคก็คว้าคอเสื้อของสกอตเอาไว้
นายนี่มันกวนประสาทฉันตลอดเลยนะแล้วนายมาทำอะไรที่นี่เดทกับเชียร์ลีดเดอร์ไม่ทำให้นายดูเจ๋งหรอกนะนายมันเป็นแค่ขี้แพ้มาตลอดนั่นแหละ
แล้วแกจะแรงทำเพื่ออะไรหรือแกเป็นวันนั้นของเดือนหรือไง
เจคต่อยเข้าที่หน้าของสกอต
โอ้
ฉันรีบผลักเขาตกน้ำพุข้างหลังอย่างจัง อย่ามาแตะต้องตัวแฟนฉันนะ เจคกรีดร้องอย่างเดือดดาล ฉันรีบพาสกอตออกมาและปล่อยเจคไว้ตรงนั้นโดยกลับไปที่บ้านของเขาและฉันเอาน้ำแข็งมาประคบให้อ้าวนี่ช่วยได้
เอ้ย ใช่มันช่วยได้เสมอเลย
นายหมายความว่ายังไง
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฉันโดนบูลลี่แบบนี้หรอกอิซาเบลฉันเป็นเนิร์ดนะจำได้ปะทั้งแว่นตกแตกทั้งโดนต่อยแล้วก็โดนดูถูกมาเยอะ
สกอตฉันเสียใจที่ได้ยินแบบนั้นจังไม่มีใครควรโดนรังแกแบบนั้นโดยเฉพาะนาย
ไม่เป็นไรหรอกเธอไม่เคยบูลลี่ฉันเธอก็แค่ไม่เคยจำฉันได้เลย
นี่นายตั้งใจทำให้ฉันรู้สึกผิดมากขึ้นปะเนี่ย
แล้วมันได้ผลไหมล่ะ
ก็ได้อยู่นิดนึงอะนะสายตาของเขาช่างน่ารักยิ่งใกล้กันใจฉันยิ่งเต้นแรงเข้าไปอีกแต่แล้วไอรีนก็เดินเข้ามาพอดีฉันเลยผลักออกมา
เฮ้ยตกใจหมดเลย เฮ้ย
มีอะไรกันหรอ
ฉันว่าฉันกลับก่อนดีกว่านะมันก็ดึกมากแล้วไว้เจอกันนะ
ทำไมท่าทางแปลก
นั่นแหละฉันเลยเดินออกมาให้ตายเหอะนี่ฉันตกหลุมรักแฟนปลอมๆของฉันเหรอเนี่ยวันต่อมาที่โรงเรียนไอรีนได้เข้าร่วมประกวดงานศิลปะแต่ก่อนเริ่มงานแค่1 ชั่วโมงสกอตกับฉันเห็นเธอร้องไห้ในห้องศิลปะมีคนฉีกภาพวาดของเธอเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยและเขียนแปะไว้ว่าไม่มีที่ยืนสำหรับพวกขี้แพ้
ฝีมือเจคเขาทำเพื่อเอาคืนฉัน ฉันจะฆ่ามันแน่
ๆแล้วตอนนี้ฉันควรทำไงดีสกอต ฉันไม่เหลืออะไรแล้ว
ฟังนะฉันจะกลับบ้านไปเอารูปที่เธอเคยวาดเอาไว้เธอมีผลงานอีกตั้งเยอะแยะ ทุกอย่างจะเรียบร้อยดี ฉันสัญญา
เขาผละออกไปอย่างไวและกลับมาก่อนที่งานจะเริ่มขึ้น คณะกรรมการต่างชื่นชอบผลงานของไอรีนและทำให้เธอได้ที่สองมาครองขณะที่พวกเรากำลังเดินไปที่โถงนั้นเราเจอกับเจคและพวกของเขาสกอตเตรียมกระโจนเข้า
ไปกินเกาเหลา
เฮ้ยเฮ้ยสักที
ใส่เขาแต่ฉันรั้งเขาเอาไว้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ทำถูกแล้วล่ะอิซาเบลเก็บไอ้ขี้แพ้นั่นเอาไว้ก่อนที่ฉันจะเตะตูดมันอีก
แน่นอนฉันทำแน่และนายก็ควรจะไปเก็บข้าวของของนายด้วยนะเจคเพราะว่านายกำลังจะโดนไล่ออกนายนี่ก็โง่เนอะที่ไม่เห็นกล้องวงจรปิดในห้องศิลปะฉันเลยไปขอให้ครูใหญ่ดูภาพและเธอก็น่าจะโดนเรียกไปพบอีกไม่นานนี้แล้วแหละ เจคมองฉันด้วยความตกใจและก่อนที่ทันตั้งตัวครูใหญ่ก็มาลากเขาไปที่ห้องปกครองและเขาก็ถูกไล่ออก หลายวันต่อมาสกอตกับฉันไปเที่ยวงานคาร์นิวัลกับเพื่อนๆและตอนที่เรากำลังนั่งชิงช้าสวรรค์อยู่นั้นเครื่องก็ดับและพวกเราติดอยู่บนสุดขณะที่รอซ่อมเครื่องเล่นอยู่สกอตก็ถามฉันขึ้นมา
แล้วเธอได้คิดไว้หรือยังว่าเราจะเลิกกันยังไง
อะไรนะ
พรุ่งนี้ก็จะครบ1 เดือนที่เราคบกันแล้ว เราจะบอกเลิกกันที่โรงอาหารก็ได้นะ ทุกคนจะได้รู้ว่าเราเลิกกันแล้ว
โอ้งั้นก็ได้แล้วตอนนี้เราต่างก็ดังทั้งคู่อะนะทุกคนชอบท่าเต้นไก่ย่างของนายนายก็ได้ทำสิ่งที่ต้องการแล้วนี่นะ
ใช่ ก็คงงั้น
แล้วเครื่องเล่นก็หมุนอีกครั้ง ฉันกระโดดออกอย่างโกรธเคือง
มา เออ
นี่เขาไม่เคยแคร์ฉันเลยใช่ไหมเนี่ยขณะนั้นเองเพื่อนฉันก็เดินเข้ามาทักและถามว่าสกอตอยู่ไหนไม่รู้แล้วก็ไม่สนเขามันก็แค่คนขี้แพ้และฉันจะทิ้งเขาพรุ่งนี้แล้วนะ แต่พอวันรุ่งขึ้นฉันรู้แล้วว่าฉันไม่อยากเลิกกับเขาฉันชอบเขาและฉันต้องบอกเขา พอฉันไปถึงโรงอาหารฉันเดินไปหาสกอตและพูดว่านี่ฟังนะฉันไม่คิดว่าเราควรจะ
เจอคนอื่นแล้วสินะ ก็งั้นแหละ ฉันก็ว่างั้น เธอมันก็แค่เจ้าหญิงที่โดนเอาใจบ่อย และฉันมันก็ดีเกินไปสำหรับเธอ
สกอตฉันไม่ได้อยากให้เป็นแบบนี้นะ
นี่เธอจะขอให้ฉันคบเธอต่อเลยเนี่ย อย่าละอายใจไปเลย เพราะฉันจะไม่เปลี่ยนใจเด็ดขาด
ตอนนั้นฉันรู้สึกว่าสายตาทุกคนกำลังจ้องมาที่ฉัน ฉันเลยวิ่งไปที่ห้องน้ำและร้องไห้อย่างโกรธเคือง นี่เขาจะเอาชนะงี่เง่าได้ขนาดนี้เลยเหรอ ไม่นานไอรินก็เข้ามาถามว่าเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
พี่ชายเธอแย่มากดูสิ เขาทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองดัง เขากับเชียร์ลีดเดอร์เพื่อทำให้เขาดูดีอะ
แล้วเธอไม่อยากเลิกกับเขาเหรอ
ไม่ ฉันไม่อยากหรอกแต่ว่าตอนนี้
เฮ้ยพวกเธอนี่โง่กันจัง เขาได้ยินเธอพูดกับเพื่อนเธอว่าเธอจะทิ้งเขาวันนี้ งั้นเขาก็เลยจึงทำก่อน อิซาเบล เขาเองก็ตกหลุมรักเธอมาตลอดเลยนะ อันนี้ฉันพูดจริง
ฮะ
เขาไม่ได้ทำเพราะอยากจะดังอะไรหรอก เขาแค่เห็นโอกาสที่จะได้ใกล้ชิดเธอ แล้วเขาก็คว้าโอกาสนั้นไว้
ฉันวิ่งออกจากห้องน้ำเพื่อไปหาเขาและชนเขาอย่างจัง นี่นายติดค้างฉันเยอะเลยนะจะบอกให้
ฉันรู้ ฉันขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆ จริงๆ แล้วฉันไม่ได้อยากเลิกกับเธอเลยนะอิซาเบล ฉันอยากเป็นแฟนของเธอจริงๆ เธอจะอนุญาตให้ฉันรักเธอได้ไหม
ว้าวนี่นายมีซิกแพคด้วยจริงๆเหรอเนี่ย
ใช่ ถึงจะเนิร์ดแต่ว่าฉันก็ออกกำลังกายนะ แล้วเธอว่าไง
ฉันก็รักนายนะแต่บื้อ และฉันก็ดึงเขาเข้ามาจูบ